4 หนังสือแนะนำจาก Shark หมูแห่ง Ookbee ณัฐวุฒิ พึงเจริญพงศ์พี่หมูจากรายการ Shark Tank Thailand ผู้ก่อตั้งบริษัทสตาร์ทอัพนามว่า Ookbee แพลตฟอร์มอ่านอีบุ๊กที่มีบริษัทในเครืออีกหลายบริษัท ไม่ว่าจะเป็นธันวาลัย ฟิกชั่นล็อก จอยลดา ฟังใจ Ookbee Comics อดวง แบร์เคฟสตูดิโอ Six Network โดยพี่หมูได้เล่าว่า เขาได้รับแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจมาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น โดยในสมัยนั้นได้อ่านหนังสืออยู่หลายเล่ม เกี่ยวกับเรื่องราวของผู้ประกอบการในต่างประเทศ เพราะในยุคนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตให้เล่นแบบในทุกวันนี้ โดยหนังสือเล่มแรกก็คือ The Road Ahead เส้นทางสู่อนาคตที่เขียนโดยบิล เกตส์ผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft หรือที่เราคุ้นเคยกับระบบปฏิบัติการ Windows บนเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล หรืออย่างโปรแกรม Microsoft Office อย่างเช่นพวก Word Excel PowerPoint โดยพี่หมูได้เล่าว่าเขาทึ่งมากกับการที่ผู้ประกอบการในต่างประเทศ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ที่พวกเขาสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ ที่สามารถเข้าถึงผู้คนได้นับล้านคนทั่วโลก พี่หมูก็บอกว่าถ้าหากตัวของเขาเองสามารถสร้าง product บนโลกอินเทอร์เน็ต แล้วเข้าถึงผู้คนได้หลายล้านคน ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมาก โดยหนังสือ The Road Ahead ของ Bill Gates นั้น ถูกเขียนขึ้นในช่วง 20 กว่าปีที่แล้ว ที่เพิ่งเริ่มต้นยุคอินเทอร์เน็ตเริ่มมีใหม่ๆ ยังไม่เป็นที่แพร่หลายเลย โดยพี่หมูบอกว่าเนื้อหาในหนังสือคร่าวๆ ก็ประมาณว่าบิลเกตส์เขาได้คาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของโลกอินเทอร์เน็ต ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ยกตัวอย่างเช่น อินเทอร์เน็ตจะเชื่อมต่อผู้คนทั่วโลกเข้าด้วยกัน แล้วก็จะมีแพลตฟอร์มที่ใช้ดูหนังออนไลน์ได้ ซึ่งในปัจจุบันเราก็จะคุ้นเคยอย่าง Netflix Disney Plus เป็นต้น ซึ่งสิ่งที่เขาเขียนเอาไว้ในหนังสือก็มีทั้งที่เกิดขึ้นจริงบ้าง แล้วก็บางอย่างก็ไม่เกิดขึ้นจริง แต่พี่หมูในวัย 18 ปีนะตอนนั้นที่เขาได้อ่านหนังสือเล่มดังกล่าว ก็ได้รับแรงบันดาลใจเป็นอย่างมากว่า ในโลกของธุรกิจมีโอกาสใหญ่ๆที่สามารถเข้าถึงผู้คนได้เป็นจำนวนมากอยู่ ซึ่งหนังสือที่พี่หมูแนะนำเล่มต่อมาก็จะเป็นแนวๆเดียวกันก็คือ แนวชีวประวัติของผู้ประกอบการจากบริษัทใหญ่ๆ ยกตัวอย่างเช่น หนังสือประวัติของสตีฟ จ็อบส์เป็นหนังสือชีวประวัติ ถ้าเป็นเวอร์ชันที่เขียนโดยวอลเตอร์ ไอแซคสันจะเป็นหนังสือชีวประวัติอย่างเป็นทางการ ที่เป็นการเขียนขึ้นจากการบอกเล่าจากปากของสตีฟ จ็อบส์เอง เล่มต่อมาเล่มที่ 3 ก็คือ หนังสือประวัติของอีลอน มัสก์ที่เขียนโดยแอชลีย์ แวนเซ่ซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนจากบทสัมภาษณ์ของอีลอน มัสก์โดยตรงเช่นกัน โดยพี่หมูบอกว่าประวัติของนักธุรกิจเหล่านี้ พวกเขาล้วนแล้วแต่ผ่านการสร้างบริษัทใหญ่ๆมาแล้วทั้งสิ้น แล้วก็พวกเขาก็ได้ถ่ายทอดประสบการณ์อย่างมากมายลงในหนังสือที่เรียบเรียงให้เราอ่านอย่างย่อ ซึ่งเมื่ออ่านแล้วเราก็จะได้รับแรงบันดาลใจเป็นอย่างมากจากพวกเขาเหล่านี้ และหนังสือเล่มที่ 4 ก็คือ หนังสือที่ชื่อว่า The First Principles ที่เขียนโดย Ray Dalio ผู้ก่อตั้งบริษัท Bridgewater Associates กองทุน Hedge Fund กองทุนป้องกันความเสี่ยง ที่มีขนาดกองทุนใหญ่เป็นอันดับที่ 1 ของโลก โดยภายในหนังสือเล่มนี้ Ray Dalio เขาบอกว่า เราทุกคนควรมีหลักการเป็นของตนเอง มี principle เป็นของตัวเอง โดยให้เราพยายามจดบันทึกเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวก็ตามที เพื่อที่เราจะได้นำประสบการณ์เหล่านั้นนำไปปรับปรุงในชีวิต ปรับปรุงในธุรกิจ ไปพัฒนาต่อให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในภายภาคหน้า และนี่ก็คือหนังสือ4เล่มที่แนะนำโดย Shark Moo Ookbee ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขากลายมาเป็นผู้ประกอบการ เป็นนักธุรกิจสตาร์ทอัพมูลค่าหลายร้อยล้านบาทในปัจจุบัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ